วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่อยากจะลองเทรด demo ในตลาด crypto เคอเรนซีนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย Bitfinex ได้ประกาศออกมาว่าจะทำการให้มี Paper Trading หรือว่า Demo นะครับ แต่ก่อนอื่นเราเน่ะต้องสมัครบัญชีเขาก่อน โดยที่สมัครง่ายมาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมี requirement อะไรเลย ก็คือสมัครใส่อีเมลจบเลย แค่นั้นก็เราค่อยไปเปิด demo หลังจากที่สมัครบัญชีเสร็จนะครับ เขาก็จะให้เรา add แบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือขั้นตอนมันจะง่ายมากครับ ง่ายมาก ก็คือหลังจากที่เราล็อกอินแล้วเนี่ย มันก็จะมาเป็นหน้า trading อย่างนี้ ถ้าเราอยากจะแบบเพิ่มบัญชี demo เข้าไปก็ง่ายมาก มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ sub account เห็นไหมครับ ตรงนี้ sub account เขาจะให้เราใส่คล้ายๆกับว่าสร้างอีกบัญชีหนึ่งแต่เป็น sub account เข้าไปครับ ใส่อีเมล username password แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้มันก็จะเป็นบัญชีปกติที่เราต้องโอนเงินเข้าไปก่อนที่จะเทรดได้ แต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้มันก็จะเป็นบัญชี demo นะครับ พอเราใส่อีเมล username password อะไรทุกอย่างเสร็จแล้ว ติ๊กตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็กด create ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาบล็อกเขียวๆตรงนี้ไหมบอกว่าสำเร็จแล้ว check your email เราก็เข้าไปเช็คอีเมล พอเรากดลิงก์ตามที่เขาส่งให้ในอีเมลนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ paper trading email confirm หลังจากที่เรากด confirm ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ที่สมัครไปเมื่อกี้ ทีนี้เราก็เข้าไป ก็คือก่อนที่เราจะใช้งานได้เนี่ย เขาก็บังคับให้เราเปิด ทู เอฟ เอ ด้วยนะครับ ง่ายๆครับ ทู เอฟ เอ ใช้โทรศัพท์สแกน หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า tested ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซึ่งตรงนี้เราสามารถกด refill ได้เลยว่าเราจะเอาเท่าไหร่ สมมุติผมอยากได้ หนึ่งแสนหนึ่งศูนย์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 ปุ๊บเราก็ submit ไปนะมันก็จะขึ้นมาเลย หนึ่งแสน แล้วเราก็มาคลิกเทรดตรงเนี้ยว่าเราอยากเทรดยังไงอะไรยังไง เราก็เทรดได้เห็นไหมครับ แต่เนี่ยกราฟมันเพิ่งเพิ่งมี เขาบอกว่าอีกประมาณอาทิตย์ถัดๆไปเขาจะเพิ่มให้เทรด margin ได้ด้วยนะครับสำหรับ demo ตัวนี้ก็รอหน่อย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคนที่อยากจะทดสอบระบบการเทรด แนวทางการเทรด วิธีการเทรดเทคนิคเทรดต่างๆของแต่ละคนนะครับ ก็สามารถทดสอบได้กับ demo ตรงนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ